สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่ง ผมมีโอกาสเดินสนามนะครับ แล้วก็ได้หลวงพ่อแดง รุ่นหนึ่งมาหนึ่งเหรียญนะครับ ก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆดูกัน แต่เหรียญนี้เป็น เหรียญเก๊นะครับ ไม่ใช่เหรียญแท้ เนื่องจากเพื่อนๆเนี่ยส่ง เหรียญรุ่นหนึ่งนะครับ มาให้ผมดูเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ใช่เหรียญแท้นะครับ ผมดูมาเป็นร้อยๆคนแล้วไม่เคยแท้เลยสักหนึ่งเหรียญนะครับ ดังนั้นก็เลยทำคลิปสรุปให้ดูว่า พระเก๊เนี่ยนะครับที่มีอยู่ในตลาดแพร่หลายในตลาดแทบทุกตลาดที่มีเนี่ยนะครับ จะเป็นลักษณะแบบไหนเพื่อเป็นวัคซีนให้เพื่อนๆ ในการเลือกซื้อเลือกเช่านะครับ เลือกเก็บเลือกสะสม ส่วนใหญ่พระเก๊นะครับจะมาในรูปแบบของ การเลี่ยมกรอบนะครับ ไม่ว่าจะเลี่ยมกรอบสแตนเลสเลี่ยมกรอบ พลาสติกนะครับ หรือว่าเลี่ยมกรอบที่เป็นกรอบ กรอบชุบนะครับ กรอบไมคอน ก็มีหลากหลายที่ผมเจอมานะครับ เหรียญนี้ก็มาในเลี่ยมสแตนเลสเดิมๆนะครับ ที่ผมได้มานะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนๆดูนะครับ สาเหตุที่เขาเลี่ยมสแตนเลสมาแบบนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะ ปกปิดนะครับ ปกปิด ปกปิดขอบเหรียญ รอยตัดหูเหรียญนะครับ นี่เห็นไหมครับ เขาจะปกปิด พวกรอยตัดนะครับ พวกขอบปิ้นนะครับ แล้วก็รวมถึงหูเหรียญตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ คนที่ อาจจะรู้น้อยนะครับ เห็นแล้วก็ตัดสินใจซื้อในราคาถูกๆ เหรียญนี้ผมได้มาแค่ร้อยเดียวนะครับ แต่เขาเปิดตั้งสามร้อยนะครับ อันเนี้ย ผมก็ต่อมาร้อยหนึ่งเพื่อที่จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ทีนี้มาดูจุดแรกกันว่าดูยังไงว่าเก๊นะครับ ดูยังไงว่าเก๊ หลักๆเลยเนี่ยนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดง รุ่นแรกเนี่ยนะครับ ในยุคแรกๆที่มีการเก๊มาเนี่ย เส้นเนี้ยเขาจะไม่ติด ก็เรียกว่าเส้นขนแมวนะครับ ที่นิยมดูกัน เส้นนี้ไม่ติด แล้วก็เส้นนี้ไม่ติดนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับ บล็อกใหม่ๆที่เขาพัฒนาเก๊ขึ้นมาเนี่ย จะติดเส้นขนแมวสองเส้นนี้แล้วนะครับ ซึ่งของแท้ก็มีนะ ของแท้จะเป็นต้องจำเป็นต้องมีเส้นขนแมวสามเส้นนี้ นะครับ เส้นขนแมวสามเส้นนี้ต้องมี แต่ตอนนี้ของเก๊ก็มีแล้วก็ทำได้แล้วนะครับ ดังนั้นเส้นขนแมวอาจจะไม่ใช่จุดหลักในการสังเกตอีกต่อไปแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ เส้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดู ซึ่งแต่ก่อนเนี้ยของเก๊เขาถอดเหมือนว่าถอดซิลิโคนมามันมันยังไม่ติด แต่ปัจจุบันนะติดแล้วก็ค่อนข้างชัด อ่าเห็นไหมครับ คนไม่รู้โดนเลยนะครับ เก๊แบบนี้ถ้า สมมติผมหรือว่าคนที่เป็นเซียนดูเนี่ยอาจจะรู้เฮ้ยเก๊เป็นของเล่นนะครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นห้างไปนะครับแล้วเพื่อนๆไปซื้อโดยที่ไม่มีความรู้เนี่ย เหรียญหนึ่งเป็นแสนนะครับโดนเก๊ขึ้นมาเหรียญเป็นแสนนะครับ โดยเฉพาะพวกที่เลี่ยมทองนะครับ พระพวกนี้นะครับพระที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ย ถ้าเก๊ดีๆเขาจะเลี่ยมทองเลย เพื่อไม่ให้คนซื้อแกะนะครับแล้วก็ มีการ แหกตากันไปหลายรายแล้วนะครับ จริงๆสวยนะเหรียญเนี่ยทำมาสวยเลยครับเห็นไหมครับด้านหน้าคมชัดเลย ผิวก็ใกล้เคียงรุ่นแรกเลยนะครับ ด้านหลังก็ถือว่าทำมาได้ดีนะครับแต่ก็ยังมีจุดที่ ดูได้ง่ายว่าเก๊นะครับ ทีนี้มาจุดแรกที่ ดูง่ายๆเลยว่าเป็นพระเก๊นะครับให้เพื่อนๆดูที่ ตรงนี้นะครับ วันนี้ผมเปลี่ยนบรรยากาศออกมาด้านนอกอาจจะมีเสียงนกเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ เมื่อเราจับเหรียญมานะครับจับเหรียญมา ด้านหน้าเราอาจจะดูไม่ขาดว่า อ่าไม่ชัดนะครับว่าเก๊หรือแท้นะครับให้มาดูด้านหลัง ถ้าด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือขอบปกติขอบเขาจะเป็นขอบแบบนี้ วิ่งเต็มเหรียญแต่ถ้าเกิดพลิกด้านหลังมาขอบวิ่งไม่เต็มเหรียญคำว่าขอบหมายความว่า ระดับชั้นของเนื้อนะครับที่มีการปั๊มลงไปแล้วก็มีขอบยกขึ้นมาตรงนี้ นะครับ ถ้าวิ่งไม่เต็มเหรียญสันนิษฐานไว้เลยว่าเป็นพระเก๊นะครับซึ่งเหรียญนี้ก็มี อาการแบบนั้นนั่นก็คือวิ่งไม่เต็มเหรียญนะครับ ของแท้จะวิ่งเต็มเหรียญเป็นขอบ ลักษณะแบบนี้เต็มเหรียญเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะวิ่งเต็มเหรียญแต่อันเนี้ยจะมีขาดขาดแหว่งแหว่งอันเนี้ยจุดที่หนึ่งในการดูนะครับจุดที่สองหูเหรียญนะครับ หูเหรียญของแท้เนี่ย เขาจะมีเนื้อปลิ้นนะครับมีเนื้อปลิ้น ในรูเนี้ยรูเจาะนะครับจะมีเนื้อปลิ้นออกมา ลักษณะของการเจาะกระแทก วิธีการเจาะกระแทกก็คือเขาเจาะ ปึ้งแบบนี้นะครับ ไอหูด้านเนี้ยก็จะมีลักษณะเหมือนคล้ายๆโดนลูกปืนนะครับจะเกิด รอยฉีก นะครับเกิดรอยฉีกจากด้านด้านหน้า ด้านหลังนี่ก็จะเกิดการปลิ้น นะครับการเบิร์นไปนะครับแต่นี่ ไม่มีนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆลองสังเกตดีๆไม่มีนะ อ่า แล้วก็จุดต่อไปนะครับ จุดต่อไปให้เพื่อนๆดูยันเห็นไหมครับ ยันถ้าเป็นยันของแท้นะครับ การปั๊มเนี่ยมันต้องชัดติดชัดมากๆ แต่เหรียญนี้ดูยันเห็นไหมครับ เป็นการถอดพิมพ์ หัวยันนะครับ รูของหัวยันพวกนี้นะครับ จะเบลอ ไม่ชัดนะครับ จะเห็นง่ายๆเลยเห็นไหมครับ ยันไม่เต็ม ยันไม่ชัด ยันไม่เป็นแท่ง สังเกตง่ายๆนะครับ เบอร์เบอร์แบบนี้ ถ้าเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกตีเก๊ไปได้เลยนะครับ แต่รุ่นอื่นอาจจะมีเบอร์เพราะว่าเขาใช้บล็อกรุ่น รุ่นนั้นๆน่ะบล็อกปั๊มหลายครั้งหลายปีพศ แต่รุ่นแรก ปั๊ม แค่รอบเดียวหรือว่าครั้งเดียวนะครับ ดังนั้นอักขระทุกตัวต้องชัด รูเลขยันต้องชัดนะครับ แล้วก็ ตัวยันต้องเป็นแท่งเสมอกัน ไม่ไม่เว้าไม่บี้แบบนี้นะครับ อ่ายันแบบนี้บี้เห็นไหมเห็นไหมครับ บี้ นะครับ อ่ายันพวกนี้บี้หมดเลยเห็นไหมครับ อันนี้วิธีการดูง่ายๆ ต่อมานะครับ ต่อมา ให้พลิกที่หน้าเหรียญ ให้พลิกที่หน้าเหรียญ ถ้าเป็นเซียนเขาดูนะครับ เขาจะดูเส้นในหูเหรียญเนี่ย จะมีเส้นวิ่งเฉียงเล็กๆนะครับ เส้นวิ่งเฉียงเล็กๆอยู่ในนี้ แต่อันนี้ไม่มี ผมก็เลยไม่สามารถให้ดูได้นะครับ ของแท้ต้องมีวิ่งนะครับ จะเป็นทริคการดูเหรียญหลวงพ่อแดงสภาพสึกๆนะครับ จะต้องมีเส้นวิ่งเล็กๆนะครับ อย่างที่บอกแล้วว่าของแท้ก็ต้องมีเส้นสามเส้นนี้ ซึ่งของเก๊มันทำได้แล้ว แต่ของเก๊ยังทำเส้นวิ่งในหูยังไม่ติดนะครับ ติดก็ยังไม่ชัดนะครับ ยังไม่ยังไม่ธรรมชาติ ทีนี้มาดูหูเหรียญด้านหน้านะครับ ถ้าเป็นรุ่นแรกแท้เนี่ย ตรงนี้เขาจะมีเส้นเหมือนเส้นขั้น เส้นขีดตรงเลย ยาวเลยนะครับ เป็นเส้นขีด เป็นเส้นนูนๆนะครับ ให้สังเกตว่าเป็นเส้นคล้ายๆแบบนี้ แต่ขีดตรงเลยนะครับ เด่นชัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำภาพประกอบให้ดู ทางด้านขวามือด้านบนนี้นะครับ เทียบกันนะครับ ทุกจุด ถ้าไม่มีเส้นแบบนี้ก็ตีเก๊ไปเลย นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเลี่ยมมาขาย เพราะว่าเขาต้องการปิดบังส่วนนี้แล้วก็ส่วนขอบ ทีนี้อีกจุดหนึ่งที่ดู ที่ผมเน้นนะครับ ในทุกๆรุ่น ของหลวงพ่อแดงนะครับ นั่นก็คือการดูขอบ ชัดไหมชัดไหมนะครับ การดูขอบถ้าขอบแบบนี้เพื่อนๆวางได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปเจอแล้วเจอขอบแบบนี้นะครับ เรียกขอบแบบบาร์โค้ดแบบนี้นะครับ ขอบตัดแบบบาร์โค้ด ตัดสุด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 เห็นไหม เพื่อนๆลองดู เห็นไหมครับ รอยตัดแบบบาร์โค้ดนะครับแบบนี้วางได้เลย เพราะของแท้นะครับ รอยตัดฟันตัดเขาเนี่ยจะหยาบ นะครับมีรอยเว้ารอยแหว่งรอยเว้ารอยแหว่งเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวถ้าผมหารูปได้ผมก็จะลงเปรียบเทียบให้ดู แต่ถ้าเกิด เพื่อนๆเจอนะครับแบบนี้วางได้เลยนะครับ เขาเรียกว่าขอบตัดแบบ บาร์โค้ดนะครับแบบละเอียดแบบบาร์โค้ดคือขอบตัดเสมอเสมอเสมอกันเห็นไหม ถ้ามีร่องก็มีร่องเสมอเสมอเสมอกัน เพราะว่า เขาเก๊เขาเก๊ตัวตัดนั่นเองนะครับ ก็ทำมาค่อนข้างดีนะครับแต่ก่อนเนี้ยพวกจุดพวกอะไรพวกนี้มันจะไม่ติดเดี๋ยวนี้ติดหมดเลย ด้านหน้าก็เหมือนกับด้านหลังนะครับถ้าอักขระ เบอร์เบอร์นะครับ ไม่ชัดแบบนี้มีอาการบี้เห็นไหม บี้นะครับมีรอยบี้แบบนี้ นะครับ ตัวไหนอีกอ่าสระอู สระอูบี้แบบนี้ก็วางได้นะครับถ้าคนชำนาญจะจะจะรู้นะครับว่าเก๊ แทบไม่ต้องส่องเลยนะครับ ทีนี้มาดูอีกจุดไฮไลท์หนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้บางบล็อกก็ทำได้บางบล็อกก็ไม่ได้ ยังทำไม่ได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้ยังทำไม่ได้ เหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นหนึ่งทุกเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นแบบหัวบากหรือไม่บากหลวงพ่อแดงจะมีสองบล็อกนะครับบล็อกหัวบากกับหัวไม่บากบล็อกหัวบากก็คือ บริเวณหัวของท่านเนี่ยจะมีรอยคล้ายๆเล็บกดลงไป แล้วก็บล็อกนี้นะครับเป็นบล็อกหัวเต็มแบบนี้นะครับ ทีนี้มาพูดถึง เมื่อกี้นี้นะครับ บริเวณนี้เขาเรียกบ่าเหรียญนะครับบริเวณนี้เขาเรียกบ่าเหรียญ ถ้าของแท้นะครับบ่าเหรียญจะมีลักษณะเป็น ให้เพื่อนๆนึกถึง ลูกเสือถ้าเคยใครเคยเรียนลูกเสือ นะครับ ตรงนี้ก็เปรียบเสมือนบ่าของลูกเสือนะครับมันจะมีเครื่องหมายลูกเสือที่เรียกว่าพวกอินทนูพวกอะไรพวกนี้นะครับ พวกบั้งนะครับ วิ่งมาตั้งแต่ตรงนี้ลงมานะครับ วิ่งมาตั้งแต่ตรงนี้ทั้งด้านซ้ายด้านขวาบั้งจะเท่าๆกันนะครับ เขาเรียกว่าบ่าเหรียญ เหรียญเนี้ยจะไม่มีเห็นไหมครับถ้าเหรียญที่มีบ่าเหรียญก็มีที่เก๊นะครับที่เก๊ก็มีแล้วแต่เหรียญเนี้ยยังไม่มี บ่าเหรียญ อ่าจะจะเป็นเนื้อที่เกินนะครับเป็นเนื้อที่เกินจาก ขอบเหรียญเนี่ยขึ้นไป วิ่งขึ้นไปปุ๊บแล้วก็ไปชนหูเหรียญ วิ่งเข้าไปปุ๊บแล้วก็ไปชนหูเหรียญอ่าวืบลืด อ่าผมมาทำข้างนอกมันแสงมันไม่ค่อยได้นะครับต้องขออภัยด้วย อ่าเอาใหม่ มันจะมีบ่าวิ่งนะครับบ่าวิ่งตั้งแต่ตรงเนี้ยวิ่งขึ้นมาถึงหูเหรียญ วิ่งขึ้นมาถึงหูเหรียญเดี๋ยวผมจะทำภาพประกอบทางด้านขวามือ อีกทีนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับเหรียญรุ่นแรก แต่เพื่อนๆต้องดูนะ บ่าเหรียญมันต้องเป็นธรรมชาตินะ บ่าเหรียญมันต้องขึ้นมาปั๊บแล้วก็มีรอยตัดรอยเว้ารอยแหว่งธรรมชาติ ไม่ใช่รอยที่เขาแต่งตะไบ มันจะมีหลายฝีมือที่มีทั้งรอยแต่งตะไบแล้วก็ไม่ใช่รอยแต่งตะไบนะครับ อันนี้ไม่มีก็ก็จะดูง่ายเลย เฮ้ยเก๊ ได้มาปั๊บก็วางเลยนะครับ แต่บางคนเขาก็ซื้อแบบนี้ไป ไปแลกของนะครับ ไปแลกของ อันนี้นะ ถ้าคนไม่รู้ขายได้นะครับ เป็นพันเนี่ย สภาพนี้ ใน Facebook ไลฟ์สดขายกันเนี่ย สวยๆแบบนี้ เก๊ดีๆแบบนี้นะครับ ขายเป็นพันนะครับ แล้วมีคนซื้อด้วย ดังนั้นก็นำให้เพื่อนๆได้รับชมกันเป็นวัคซีนแล้วกัน คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าท่านชอบก็ติดตาม กดติดตามได้นะครับ กดไลค์กดแชร์ไปนะครับ เป็นวิทยาทาน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ